ไปไหนอีกแล้วอ่ะ
อ่ะกองเชียร์กองเชียร์
แดกพี่
ระวังเหล็กหลุดนะมึง
กระบวยมาด้วย
ให้กำลังใจกูสิ ให้สัญญาณด้วย
แหมยายผมเก่งเหรอต้องมีค่าหน่อยสิ พร้อมนะครับผม
พร้อมครับพร้อมครับ
ชายพร้อมยัง
พร้อมครับพร้อมครับ
ชื่ออะไรวะ
ฮะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเจมส์ชื่อเจมส์
ฮะ
เจมส์ครับ
ขอโทษนะฮะ
ครับ
คุณเจมส์พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
โอเค อ๋องงเหรอฮะ พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
นี่เดี๋ยวเขาจะ
Ready
Ready
รู้แล้วไหมอ่ะ Action
มาเลย
อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ โอ้โหยอด เฮ้ยเดี๋ยวมีปัญหาพี่มีปัญหาครับไอติมที่โยนไปหายไปไหน เอาแดกไปเลยโอ้โห ยอดเยี่ยมเลยชั้นหนึ่งเลยก็ผมบอกแล้วรับได้ไม่เชื่อผม
แล้วนี่ผมกินฟรีปะเนี่ย
เอากินฟรีนะ
อ๋อกินฟรีเลยเหรอครับ
ไม่ฮะกินฟรีลูกนี้นะฮะ
ลูกนี้
แต่เสียลูกนี้ อ่ะเชิญนั่งก่อนเลยเชิญนั่งก่อนเลย
ขอบคุณครับ
ต่อไปพี่ต่อไปพี่